กล้องใหญ่ไปไหนน่าจะมาถ่าย
หอมเอ่ยหอมดอก กระถิน
ใครร้องอ่ะ
ช่วยระริน
อาจารย์
เคล้า
อาจารย์อะไรคณิตนะครับถ่ายวิดีโอเหรอ
กลิ่น ท้องฟ้า
อาจารย์บุญศักดิ์ อาจารย์อะไรนะ
เก่า
อ๋ออาจารย์พงศักดิ์
ข้าวท่า
พงศักดิ์
มา คนรักเพลงลาบา ลูกทุ่งเข้ามา อากาศหอม พี่น้องนั่งตากแดดที่นั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี่มีคุณค่า มนรักลูกทุ่งบ้านนา ดังแววแววดังกังวาน หอมดินเคล้ากลิ่นไอฝน ช่วยละมุน หอมแก้ม นงคา เบ็ดตันเต่ากินอยู่กินเท่าหญ้าบา มนรักเพลงชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา ได้คันเบ็ดสถานพร้อมเหยื่อ มีน้องนาแก่เรือนั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี้คุณค่า มนรักลูกทุ่งบ้านนา ดังแววแววดังกังวาน โอ้ เจ้าช่อนกยูง แววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง ทั้งหอมน้ำปรุงที่แก้ม นงคลาน